อ่ะดูดินี่นะดูหมุนได้นานด้วยนะครับหมุนแล้วมันแบบอยู่ไงอยู่ไง มันพลิกแพลงได้หมดแล้วไม่มีตายตัวไม่มีโจทย์สูตรสำเร็จครับเล่นได้หมดเลยจะเล่นยังไงก็เล่นได้คล้ายๆชีวิตได้เล็กที่สุดเลยนะครับรู้สึกว่า มาดูกัน ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับที่เมื่อเห็นไปเมื่อกี้คือหลังจากที่ผมแกะเล่นแล้วนะครับแต่ณตอนนี้ครับอันนี้คือสดๆร้อนๆเพิ่งซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมจะพยายามหาลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับแต่อันนี้ผมซื้อจากร้าน Mister ดี ไอ วาย นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีร้านอยู่แถวบ้านก็ลองไปหาดูได้นะครับถ้าเกิดดูรีวิวของผมแล้วสนใจนะครับแต่ถ้าหาไม่เจอผมจะพยายามนะครับพยายามหาลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับมันเป็น fidget spinner ที่สามารถต่อได้เหมือน Lego นะครับซึ่งการที่มันจะเต็มลูกได้แบบนั้นมันต้องใช้สองอันนะครับเลยต้องซื้อสองชิ้นเลยนะอ่ามาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วลองเล่นดูกันเลยครับไม่ต้องรอให้เสียเวลามาดูกันอ่าผมก็รีบเร็วไปซะหน่อยลืมอ่านชื่อของเขาครับนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของกล่องเขาเลยนะครับ Spinning Top นะครับจริงๆมันก็คือ spinner นะแล้ว top มันคือลูกข่างใช่ไหมมันเป็นลูกข่างใช่ไหมเขาถึงใช้ชื่อนี้เออแปลกจังไม่รู้นะครับแต่ชื่อเข้ามาว่าอย่างนั้นก็อย่างนั้นละกันนะครับ Spinning Top ครับมาก็ตรงนี้มันจะมีหลายสีนะครับข้างกลางสีขาวอยู่แล้วแต่ว่ารอบๆสามลูกเนี่ยแต่ละกล่องแต่ละแพ็คแต่ละถุงครับมันจะสีแตกต่างกันเลือกเอาเลยครับผมก็พยายามเลือกสีที่มันไม่ซ้ำกันนะครับบางทีจะมีสีซ้ำเช่นอันนี้ส้มชมพูเขียวใช่ไหมครับบางทีอันนี้จะเป็นแดงเหลืองแล้วก็เขียวมีเขียวซ้ำอะไรเงี้ยผมเลือกที่ไม่ซ้ำมาสองอันพอดีเป๊ะเลยนะครับดูจากรูปก็เห็นนะครับตอนแรกมันเป็นแค่สามใช่ไหมครับรอบๆสีขาวนี่สามารถเต็มได้หกเลยแต่ว่ามาสองอันมาต่อกัน <laughs> ผมไปจัดมาสองนะครับมาแกะกล่องดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ unboxing ครับ แหมมันมองเห็นอยู่แล้วนะไม่ตื่นเต้นนะ unboxing แบบนี้นะครับอ่าเอ้ยอ๋อมันแยกกันอยู่ดอกเอาผมรู้ว่ามันติดกันมาเลยนะครับอ่าเอาสองอันเลยสองอันเลย อ่าโอ้มันแยกมากันอยู่นะครับตัวขาวเป็นตัวกลางใช่ไหมเป็น spinner อ่าคล้ายๆที่วินเนอร์เล็กที่สุดเลยนะครับรู้สึกว่า ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมแป๊บเดียวหยุดแล้วนะครับก็อันนี้มาไม่ได้เน้นหมุนเน้นแบบต่อประกอบอะไรอย่างนี้นะครับนี่ตรงกลางพวกนี้คืออะไรเนี่ยฮะเป็น Pop It ใช่ไหม เอ้ยจริงดิเป็น Pop It เหรอ <laughs> เออโอ้โห อย่างนี้ผมควรตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าอะไรดีนี่ครับ spinner Lego Pop It สุดยอดเลยครับเป็นการผสมผสานรวมร่างกันของของสามอย่างนะครับมาเรามาลองใส่กันดูก่อนเลยแล้วกันนะครับใส่ตามช่องมันมันมีช่องอยู่ใส่เข้าไป ปั๊บโอ้ใส่ง่ายๆไม่ยากนะครับ ใส่ให้ตรงเดี๋ยวมันไม่สมดุลนะครับหนึ่งสองเฮ้ยผมใส่ข้างไหนเนี่ย เว้นหนึ่งช่องใช่ไหมอ่าเว้นหนึ่งช่องเว้นหนึ่งช่อง อือชึบอ่าโอเคนี่ อ้าวหมุนไม่ได้เหรอ <laughs> มันมันต้องให้มันอยู่ตรงกลางพอดีแม่ถึงจะหมุนได้ โอ้โหค่อนข้างใหญ่นะครับนี่แบบผมจับแบบปลายนิ้วเลยอ่ะ เอ้ย ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนี่เห็นไหมครับนี่ พอหมุนไปตรงนี้ถ้าจะหลุดครับมันต้องแบบให้อยู่ตรงกลางนะครับถ้ามันอยู่ข้างล่างอย่างนี้หมุนเนี่ยหลุดเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมเอาการหนึ่งต่อด้วยดีกว่านะจะได้รู้อ่าเออโอเคพอได้อยู่นะครับมาเดี๋ยวลองหมุนกันดูนะครับนี่ เออสวยดีครับดูดิอ่า อ๋อนี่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 ผมผิดพลาดเองครับนี่ครับดูครับเห็นไหม ในตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยในหนึ่งหน้าในหนึ่งหน้ามันจะมีสองอันมีแบบยื่นมากับเป็นหลุมเข้าไปครับเราต้องเอาตัวที่ต่อใส่เข้าทั้งสองแบบนี้เลยมันถึงจะไม่หลุดนะครับผมก็ว่าแล้วทำไมมันถึงแบบยุบยุบยุ่ยยุ่ยจังเลยยุ่ยยุ่ยยุบยุบจังเลยนะครับอ่าอันนี้ผมต่อเข้าแค่ช่องเดียวนะครับเข้าใจละนี่อ่ะเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับถอดมาตัวนึงนี่เหมือนอย่างนี้นะครับอ่ะผมจะต่อเข้าแบบนี้มันอยู่ที่ด้านด้วยครับเนี่ยเหมือนอย่างถ้าผมเอาด้านนี้เข้าเห็นไหม มันตรงกันมันไม่ได้ครับปุ๊บมันต้องด้านนี้ที่จะสวมเข้าได้อย่างนี้อ่า อ๋อต้องอย่างนี้ครับถึงจะแข็งแรงแล้วอย่างนี้ด้านข้างมันก็จะเข้าตรงกันพอดีด้วยหรือเปล่านะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองดูครับ คืออ่าใช่ครับนี่ต้องอย่างนี้เออมันจะได้แข็งแรงหน่อยโถนั่นแหละนี่แหละนี่แหละไม่ศึกษาให้ดีก่อนนะครับเอาใหม่อ่ะมา เออ เออมันต้องอย่างนี้ครับอ่าใช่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 เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ถือว่าลองผิดลองถูกให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> เออขว้างขว้างไปเลยเอ๊บเอาใหม่ โอเคนี่ นะครับอ่ะ นี่เมื่อได้แบบนี้มันจะแข็งแรงมากนี่นะครับอ่าไม่ยกไม่ย้วยเลยนะครับอ่ามันต้องแบบนี้สิอะโถ ขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะครับอ่ะดูดินี่นะอ่าดูแข็งแรงขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็ดูหมุนได้นานด้วยนะครับคล้ายๆว่ามันพอมันถูกต้องแล้วมันก็ถ่วงหรือว่าแบบว่าหน่วงให้มันหมุนได้ดีขึ้นนะครับเออเจ๋ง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 ด้านไหนก็ได้ไหมถ้าจะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งได้ไหม มันมันแตกต่างกันไหมเนี่ยผมคือผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดปุ่มนูนกับปุ่มอ่อนปุ่มคว่ำลงมันต่างกันยังไง ไม่น่าจะต่างเท่าที่ดูก็หมุนได้ดีเหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคมาก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาจับเวลาดูกันดีกว่านะครับว่ามันหมุนได้นานเท่าไหร่นะครับทั้งเอาแบบนี้ก่อนแบบที่เต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยแยกเป็นสามอันสามอันละกันนะครับลองสองแบบด้วยนะครับแบบหนึ่งก็คือที่เป็นอันนี้นูนขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือด้านนี้หันขึ้นนะครับอาจจะมีความแตกต่างก็ได้ใครจะไปรู้นะครับมาเราลองดูทีละอันกันเลยนะครับ อันแรกครับแบบเต็มดอกนะครับเอาตรงกลางสีขาวตรงนี้ขึ้นครับนูนขึ้นอย่างนี้นะครับดูนะครับว่าจะหมุนได้นานเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนไม่ไม่ไม่แรงพอเอาให้แรงเต็มที่เต็มคาราเบลไป และหยุดโอเค ได้ประมาณ ยี่สิบหก วินาทีนะครับ ยี่สิบหก วิ ยี่สิบหกจุดเก้าหก นะครับ ยี่สิบหก วินาทีพอแล้วกัน ทีนี้ครับถ้าเปลี่ยนเป็นแบบคว่ำลงแล้วครับคือในรูตรงกลางบุบลงไปข้างล่างนะครับอาจจะมีความแตกต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่า มาดูกันนะครับหมุนให้เรียมเต็มคาราเบลเหมือนเดิม และหยุดโอ้โหต่างกันพอสมควรนะครับยี่สิบหกกับสามสิบแปดวินาทีครับต่างกันประมาณสิบสองวินาทีครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราอยากจะเล่นให้นานควรต้องกดให้บุ๋มลงไปแบบนี้นะครับแบบเต็มดอกนะโอ้น่าสนใจครับตรงนี้อ่า ทีนี้แยกออกมาครับเป็นเหมือน spinner ทั่วไปเป็นสาม สาม สามครับก็ดึงชิ้นกลางเอ้ยดึงได้เลยนี่ง่ายอยู่โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับทั้งแบบบุบและแบบนูนนะครับดูนะครับว่าอันไหนมันจะได้นานเหมือนกันและใช้เวลาได้เท่าไหร่นะครับ ไป ไป เอาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ผมว่าไม่นับน่าจะผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อาจจะผิดพลาดตรงนี้ครับเดี๋ยวเอาใหม่อีกที เหมือนจะเหมือนมีด้านบางด้านมันหลวมเหรออ่าเหมือนตะกี้ตรงนี้มันหลวมไปนะครับพอหมุนปุ๊บมันหล่นพื้นเลย เนี่ยเหมือนมันหล่นพื้นไปนะครับโอเคเอาใหม่อีกรอบนะครับมาโอเคพร้อมแล้วไปได้ไปได้ ไปได้อืมดื่มน้ำกันนิดนึงไม่เป็นไรนะครับมาดูกัน โอ้โหตัวทำท่าหยุดเร็วเหมือนคล้ายๆว่ามันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวแรกก่อนนะครับ บึบไปก่อนนะครับสิบเอ็ดวิครับตัวนี้ เนี่ยมันอ๋อนี่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ โอเค <laughs> ก็ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด วิกับ สิบเก้า วินาทีนะครับ ต่างกันประมาณ แปด วินาที โอ้โห แสดงว่ายิ่งต่อเยอะยิ่งมีผลนะครับ เหมือนเมื่อกี้ต่อเต็มดอกหมุนได้นานมาก มากสุดก็ สามสิบแปด วินาทีเลยเห็นไหมครับ อันนี้พอมันสามมันก็เหมือนแบบน้ำหนักมันน้อยนะครับ เหมือน fidget spinner ทั่วไป fidget spinner เนี่ย ถ้าเกิดยิ่งน้ำหนักเยอะ มันก็แบบเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแรงเฉื่อยที่มันยังหมุนต่อไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยิ่งเยอะอยู่นะครับ รวมไปถึงความลื่นในการหมุนตรงนี้ด้วย ความลื่นเหมือนเงี้ยฟังเสียงดีนะครับ มันเป็นเสียงของการเสียดสีครับ คล้ายๆว่ามันไม่ได้ลื่นแบบปลื้ดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบมันจะไม่ชนกันนะ พอมันมีความเสียดสีเงี้ยมันก็ทำให้หยุดหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ มีอยู่ดีอันนี้มีไหม เนี่ยอันนี้ก็มีคล้ายๆว่าการหมุนมันไม่ตรงกับเพื่อนๆลองมองเข้าไปในการหมุนข้างในนะครับไปดูดิ หมุนแล้วมันแบบอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย เห็นไหมอ่าตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้หมุนได้น้อยลงด้วยนะครับ เอ้ยแล้วเกิดลืมมันสุดท้ายเป็นตัวขาวๆเปล่าๆเลยเพราะมันก็หมุนได้นะครับ ลองจับเวลาดูกันว่าได้นานเท่าไหร่นะครับ ไป ฮะ เอาจริงดิ เดี๋ยว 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 มันอยู่ตั้งแต่สามวินาทีแล้วจริงเหรอ กลับด้านหรือเปล่า ผิดด้านหรือเปล่า ขออีกรอบ ขออีกรอบ เมื่อกี้สามวินาทีนะ <laughs> ตกใจเลย อ่าใครยังชัวร์เลยเบ้ยเป็นห้าวินาทีเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับแสดงว่าน้ำหนักมีผลมากนะครับยิ่งเยอะยิ่งหมุนได้นานนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Spinning Top นะครับอ่าสุดยอดเออก็เป็นมิติใหม่แห่ง fidget spinner แล้วกันนะครับและด้วยความที่มันเป็นตัวต่อเหมือน Lego อย่างนี้นะครับเราก็สามารถคิดเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสามขาหรือเต็มอาจจะเล่นแบบสองขาก็ได้นะครับอ่า ลองดูแบบสองขาดูนะ เออชิบอ่ะ โอเคสมมติว่าสองขาอย่างงี้อ่ะ มันมีด้านด้วยเออเดี๋ยวผิดถูกอ่ะเนี่ยถ้าสองขาอย่างงี้จะหมุนได้ไหมลองดูนะครับ เห็นไหมสองขาก็หมุนได้เหมือนกันนะ โอเค พอหมุนได้แต่จะไม่ได้นานมากนะครับเพราะอย่างที่ทดลองกันไปยิ่งเยอะยิ่งหมุนได้นานนะครับหรือว่าจะตัวเดียวเลยก็ได้นะครับอ่ะ ปั๊บอ่าแต่ตัวเดียวอย่างนี้มันหมุนไม่ค่อยได้เหมือนเราก็เล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นแบบหมุน อ่าก็ได้ก็ว่าไปหมุนเข้าหมุนออก อ่าหรือว่าจะดีดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอ่าก็ได้แบบหนึ่งนะครับคือมันพลิกแพลงได้หมดแล้วไม่มีตายตัวไม่มีโจทย์สูตรสำเร็จครับเล่นได้หมดเลยจะเล่นยังไงก็เล่นได้นะครับหรือจะแบบติดกันสองตัวอย่างเงี้ยเหรออ่าลองลองดูลองลองดู อ่ามันคล้ายๆแบบว่าก็เล่นแบบเป็นรอบๆไปอ่ะ เอออะไรเงี้ย เอออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วแต่เล่นได้หมดเลยนะครับไม่มีแต่ตัวจะติดสามติดสี่ติดเฉียงสองอย่างนี้ก็ได้อ่ะเล่นแบบ เอออะไรก็ว่าไปนะครับได้หมดได้หมดเลยนะครับมันเป็น Lego ครับคล้ายๆกับตอน Lego เลยไม่มีตายตัวไม่มีอะไรครับอิสระเสรีเล่นได้ทุกอย่างตามใจฉันไปได้เลย อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้ซื้อได้ที่ร้าน Mister ดี ไอ วาย เลยนะครับหรือที่ใต้วิดีโอของผมนะครับถ้าเกิดผมหาลิงก์สินค้าเจอนะถ้าไม่เจอก็ลองไปร้าน Mister ดี ไอ วาย ดูแล้วกันนะครับไปตรงหมวดของเล่นอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้แล้วแต่สาขาเขาว่าจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับผมว่ามันเป็นการผสมผสานของเล่นสามอย่างไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะครับทั้ง fidget spinner ทั้ง Lego ทั้ง Pop It ใช่ไหมเออแบบก็เออก็เจ๋งดีนะคนก็พยายามจริงๆเลยเนาะเอานู่นเอานี่เอานั่นมาบวกกันเดี๋ยวสักพักเอาเอา Pop It เอาอะไรมาบวกกันเอายางยืด slime squishy บวกกันหมดมั่วแล้วทีนี้นะครับเออนะโอเคก็ผมเห็นแล้วมันแบบเออน่าสนใจดีนะครับเป็นหนึ่งในของเล่นที่เคยฮิตมากในอดีตนะครับ fidget spinner ส่วนตอนนี้นั้นตายไปแล้วนะครับร้านใครที่ยังมีสต็อกอยู่ก็เรียบร้อยครับ game over อาร์ ไอ พี แล้วนะครับอ่ะโอเคนี่นะครับรวมแล้วตัวหนึ่งที่เกียจเก็บ <laughs> อ่าก็เป็นของเล่นใหม่ๆที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับแล้วไม่ต้องห่วงครับผมยังมีของเล่นของกินของใช้ที่มันเจ๋งๆเฟี้ยวๆแปลกๆใหม่ๆมาในเพื่อนๆอีกเยอะแยะแน่นอนครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้แล้วกันนะครับ ห้าห้า Infinity ลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเล่นต่อดีกว่าน้องก็จันน่าจะชอบอันนี้นะเอาให้ลูกสาวเล่นนะครับไปแล้วครับสวัสดีเอาติด ไปแล้วครับสวัสดีครับนี่ลาไปแบบ fidget spinner สองขาด้วย <laughs>